สวัสดีครับกับผมนายธนพัฒน์ ตรีไวยนะครับ ชั้นมัธยมศึกษา 4/10 นะครับ เลขที่15นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาปรับคะแนนสอบย่อยครั้งที่2นะครับ เรื่องหัวข้อใหญ่ก็คือสมการนิวเคลียร์นะครับ ข้อที่1นะครับ ยูเรเนียม 238นะครับ กับ 92นะครับ บวกด้วยธาตุอะไรสักธาตุหนึ่งนะครับ จะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็น พลูโทเซียมนะครับ 239 นะครับ กับ 94 นะครับ บวกด้วยนิวตรอน 3 อะตอมนะครับ ก็คือเราต้องมาขั้นแรกนะครับ เราต้องบวกแต่ละฝั่งกันก่อนนะครับ เนื่องจากว่าสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องได้เท่ากันนะครับ ข้างแรกนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับ บวกได้ออกมาเป็น 94 นะครับ ส่วนด้านบนก็คือบวกกันแล้วจะได้ 2 2 4 2 นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเป็นธาตุที่เราต้องการหานะครับ ก็คือเราต้องนำค่า 12 อันนี้นะครับ มาบวกกับธาตุสักธาตุหนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้เลขอะตอมเป็น 94 นะครับ นั่นก็คือ 92 บวก 2 นั่นเองนะครับ จะได้เท่ากับ 94 นะครับ เปลี่ยนปากกาแดงนิดนึงนะฮะ จะได้ออกมาเป็น 2 นะครับ ส่วนด้านบนก็คือ 242 นะครับ กับ 238 238 บวกอะไรถึงจะได้ 242 ครับ นั่นก็คือบวก 2 นั่นเองครับ ไม่ใช่ ขออภัยครับ บวก 4 ครับ 42 คืออะไรครับ 42 คือสัญลักษณ์ของฮีเลียมนั่นเองครับ และฮีเลียมคืออะไรล่ะ ฮีเลียมก็คือรังสีแอลฟานั่นเองนะครับ มาเขียนตรงนี้สักนิดหน่อยนะครับ คือรังสีแอลฟา ต่อมาข้อที่2นะครับ ก็คือทำเหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็น <coughs> ขออภัยครับ 26 กับ 27 ใช่ไหม โอ้ย ขออภัย ไอออน 50 กับ 26 นะครับ ได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นโคบอลต์ 50 27 นะครับ บวกด้วยธาตุอะไรสักธาตุหนึ่งนะครับ ก็คือเราทำเหมือนเดิมเลยนะครับว่าสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องบวกกัน จะได้เลขออกมาเหมือนกันนะครับ 26 กับ 27 ก็คือมันมีเกินมาใช่ไหมครับ ก็ต้องลบออกอีก1เป็นลบ1แล้วก็ 50 กับ 50 เนี่ยมันเท่ากันอยู่แล้วครับ ก็คือบวก 0 ไปก่อนนะครับ 0 ลบ 1 คือรังสีอะไรครับ นั่นก็คือตัว E นะครับ ตัว E คือรังสีบีตาลบนั่นเองนะครับ ต่อมาในข้อที่3นะครับ N คือไนโตรเจนนะครับ ไนโตรเจน13 7ได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็น คาร์บอน13 6นะครับ บวกด้วยธาตุอะไร สักธาตุหนึ่งนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น เนื่องจากว่ามันมีอยู่6ใช่ไหมครับ เราต้องทำยังไงบวก ทำยังไงก็ได้ให้ได้เท่ากับ7นะครับ นั่นก็คือบวก1เข้าไปครับ ต่อมานะครับ ด้านบนก็คือมันเท่ากันอยู่แล้วนะครับ ก็คือบวก0ไปก่อน 0กับบวก1คือรังสีอะไรอีกแล้วครับ นั่นก็คือรังสีบีตาเหมือนเดิมครับ สัญลักษณ์คือตัว E นะครับ บีตานะครับ บีตาบวก ต่อมาข้อที่4นะครับ เรเดียม224นะครับ อุ้ยเหมือนเลขสูตรคูณเลย กับ88นะครับ ได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็น เรดอน220นะครับ กับ86บวกด้วยผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างนะครับ ก็จะได้ออกมาก็คือทำเหมือนเดิมเลยนะครับ8ก็คือทำให้ด้านล่างมันเท่ากันนะครับ ก็คือบวก2เข้าไป แล้วก็ด้านบนนะครับ ก็เป็น บวก4เข้าไปครับ คุ้นๆมากเลยนะครับ ก็คือ He42 นั่นเองครับ He คือรังสีอะไรครับ รังสี แอลฟา แอลฟา ต่อมาข้อที่5นะครับ ยูเรเนียม235กับ92นะครับ บวกด้วย นิวตรอนนะครับ จะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็น สตรอนเซียม93 38นะครับ บวกด้วย ซีนอน140กับ54นะครับ บวกด้วยธาตุอะไรสักธาตุหนึ่งนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ทำเหมือนข้อ1เลยถ้าจำไม่ผิด <coughs> ขออภัยครับ ก็คือบวกเลขด้านล่างของผลิตภัณฑ์นะครับ ก็คือนำ38บวก54นะครับ จะได้ออกมาเป็น9ขอเขียนกับปากกาแดงนะครับ90 โอ้ยปากกาไม่ติด 92 นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับก็จะได้เป็น 233 นั่นเองครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งผลิตไม่ใช่ ฝั่งสารตั้งต้นนะครับ ก็จะได้ด้านล่างเป็น 92 เช่นเคยครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็น 236 จากนั้นครับด้านล่างเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเท่ากันอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่ 0 ได้เลยครับ ส่วนด้านบนเนี่ยก็คือ 236 กับ 233 ครับ มันห่างกัน 3 อันนะครับ ซึ่งไอ้ 3 เนี่ยก็คือมันไม่มีรังสีตัวไหนที่มันลงท้ายด้วย ที่มันลงเลขด้วย 3 กับ 0 นะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดก็คือนิวตรอนนะครับ ก็คือ 1n 0 นะครับ 1n 0 แต่ว่าคือมันต้องการ 3 ใช่ไหมครับ ก็เอามาคูณไปด้านหน้านะครับ คูณไปก็ 3 คูณ 1 จะได้เท่ากับนิวตรอนมี 3 อะตอมนะครับ หรือก็คือนิวตรอนนั่นเองครับ ต่อมานะครับข้อที่ 6 นะครับ ไนโตรเจน 13 7 นะครับ บวกด้วยฮีเลียม 42 นะครับ ฮีเลียม 42 คือรังสีแอลฟานะครับ จะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นออกซิเจน 6 กับ 8 นะครับ บวกด้วยธาตุอะไรสักธาตุหนึ่งนะครับ ต่อมานะก็คือเราก็จะมาบวกเลขสารตั้งต้นนะครับ จาก 7 7 บวก 2 จะได้เป็น 9 นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ 13 บวก 4 ก็จะได้เป็น 17 ครับ ต่อมานะครับฝั่งผลิตภัณฑ์นะครับ 8 8 บวกอะไรให้ได้ 9 ครับ ก็คือบวก 1 เข้าไป อุ้ย เปลี่ยนปากกานิดนึงครับ ส่วนด้านบนนะครับ อีกฝั่งสารตั้งต้นก็คือมี 17 ใช่ไหมครับ แต่นี้มันเป็น 16 ก็ต้องบวก 1 เข้าไปครับ จะได้รังสีที่ได้นะครับ คือรังสีไฮโดรเจน เอ้ย ไม่ใช่รังสีไฮโดรเจน มันก็คือโปรตอนนะครับ สัญลักษณ์คือตัว H นะครับ เขียนคือด้วยครับ คือก็จะเป็นโปรตอนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ 6 ข้อ ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ